ก็ อาหารก็เป็น เป็นเดือนสองเดือน
ให้ทีหนึ่ง
มันไม่ค่อยกินอาหาร
ครับ
จำศีล เดือนก็ไม่กิน
ครับ
แต่ไม่รู้เขาจำกี่เดือนของเขา
อ่า
เราก็ไม่รู้เขาเขาอยู่ข้างใน
อ่า
แต่ไปถามว่าเขากินอะไรเราก็ไม่ไปถามเขาเขาเขาไม่รู้เขาเขาหิวเขาไปข้างนอกอะถึงเวลาเราเรียก
ครับ
คุณมาเขาก็ให้กินถ้าคุณไม่มาก็เรื่องของคุณ
อ่า
เพราะมันจะไปเดินตามเขาเพราะเขาจำศีลเขาอยู่ ไปโยนให้เขาก็ไม่ได้จะน้ำเสียมันใสไหมเมื่อกี้น้ำใสไหม
ครับ
ใส
คือถ้าเราให้อาหารก็ให้ที่เดียว
ทีเดียว
คือเขาต้องรู้บ้าง เขาต้องรู้
เขาต้องรู้
ว่าถ้าหิวต้องไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น
ถ้าจำศีลอย่างนี้ เขาอาจจะเป็นเดือนหรือไม่กี่เดือนเราไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่ไม่เคยมาเปิดดูเขาเปิดให้พวกแกดูกันนั้น
นี่ เป็นบุญตาของ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ
นี่เป็นบุญตาของคุณไตรเทพ
เพราะว่าที่อื่นเขาไม่ทำถ้ำให้อยู่กันเขาแค่จะว่าสักว่าทำถ้ำเฉยๆแต่ว่า
ครับ
ต้องศึกษาเขาว่าอ่าเขาอยู่ยังไงเขากินยังไงเขาจำศีลอย่างไร